สวัสดีบรรดาเพื่อนๆชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกษาปณ์ทุกๆท่านฮะ วันนี้ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวนักสะสมทั้งหญิงและชายเลยฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ขอบคุณเพื่อนๆที่กำลังรับชมช่องของป.ปลาอยู่นะฮะ และฝากขอบคุณไปยังบรรดาเพื่อนๆที่กดติดตามช่องของป.ปลาไว้ เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะวันนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมแบงค์20 แบบที่ 16 ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะ เพราะแบงค์นี้นั้นเขามีความพิเศษนะเพื่อนๆท่านผู้ชม พิเศษอย่างไร เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาชมกันในคลิปนี้นะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ แบงค์ที่มีความพิเศษนั้นย่อมมีราคาฮะ ฉะนั้นวันนี้เรามาชมกัน นี่คือแบงค์20ครับเพื่อนๆท่านผู้ชม เป็นแบงค์ที่มีความพิเศษฮะ คือถ้าพูดไปแล้วไม่ได้ผิดปกติอะไรฮะแต่ว่าแบงค์นี้นั้นมีความพิเศษ ถ้าจะพูดถึงเรื่องจำนวนการผลิตเนี่ย ท่านผู้ชมฮะ คงจะหลายหลายล้านฉบับฮะ ฉะนั้นเราคงจะไม่พูดถึงเรื่องจำนวนการผลิตแล้วนะฮะ เรามาพูดถึงความพิเศษของแบงค์นี้ เอามาให้เพื่อนๆเนี่ยชมกันเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่พบเจอแบบนี้จะได้รู้ว่าเขามีความพิเศษ ครับเพื่อนๆท่านผู้ชม แบงค์นี้เป็นแบงค์ตัวอย่างฮะ ตัวอย่างนั้นเขาเกิดขึ้นกับแบงค์20 แบบที่ 16 ของพ่อหลวงร.9 ของเรานะฮะ แบงค์ที่จะเป็นแบงค์ตัวอย่างดังนั้นเพื่อนๆท่านผู้ชม เพื่อนๆท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะ แบงค์ตัวอย่างที่เราเห็นกันเป็นตัวหนังสือสีแดงที่พิมพ์อยู่ด้านข้างฝั่งซ้ายของแบงค์นะฮะเขียนคำว่าตัวอย่าง แต่ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตดูที่หมวดตัวเลขนะฮะ หมวดตัวเลขนั้นจะเป็นศูนย์ทั้งหมดฮะ คือเพื่อนๆท่านผู้ชมนะฮะด้านบนตัวเลขด้านบนเนี่ยจะเป็น0กหลังจากนั้นก็เป็น0ทั้งหมดทั้ง7ตัวนะฮะ ทางด้านล่างเป็น 0A หลังจากนั้นก็เป็น0 0 0 0 0 0 0 ทั้ง7ตัวเหมือนกัน แบงค์แบบนี้นั้นเรียกกันว่าแบงค์ตัวอย่างนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม อันนี้เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยถ้ายังไม่มีความรู้ทางด้านแบงค์ตัวอย่าง ท่านมาชมคลิปนี้แล้ว เผื่อว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย เกิดท่านผู้ชมพบเจอแบงค์แบบนี้ เพื่อนๆท่านผู้ชมเก็บได้เลยนะฮะ เพราะแบงค์ตัวอย่างนี้นั้น มีราคานะฮะมีราคาในการซื้อขายฮะ ทางด้านราคาซื้อขายนั้นนะฮะแบงค์นี้ ถ้าเป็นแบงค์20ตัวอย่างเนี่ยอย่างน้อยๆก็ขึ้นหลักพันฮะ จะเป็น 1,000 2 3 อาจจะถึง 4,000 5,000 นะเพื่อนๆท่านผู้ชมแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูว่า แบงค์นั้น เป็นแบงค์อยู่ในสภาพ ผ่านใช้หรือสภาพผ่านใช้ดูดีหรืออาจจะไม่ผ่านใช้เลยนะฮะ การกำหนดราคานั้นขึ้นอยู่ที่สภาพของแบงค์นะฮะ คือที่จริงแล้วแบงค์ตัวอย่างเนี่ยมีอยู่ที่ แบงค์หลายๆชนิดราคาทุกน่าจะเป็นทุกๆชนิดราคาฮะไม่ว่าจะเป็น20 บาท50 บาท แต่ละแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบที่16 15 14หรือว่าจะเป็นเลื่อนขึ้นไป แบบสูงไปกว่าแบบที่16นะฮะ ฉะนั้น แบงค์นี้หรือแบงค์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาใดนะฮะถ้าหากเพื่อนๆต้องพบเจอเนี่ยวันวันหนึ่งเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยจะต้อง มีโอกาสที่จะหยิบจับ แบงค์หรือธนบัตรเนี่ยใช้สอยในชีวิตประจำวันฉะนั้น ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมลองสังเกตดูก่อนใช้นะฮะพลิกดูด้านหน้าด้านหลังสักนิดหนึ่ง เผื่อเพื่อนๆท่านผู้ชมอาจเป็นผู้โชคดีเจอแบงค์แบบนี้เข้าเนี่ยถือว่า อย่างน้อยๆเขามีราคาในการซื้อขายมากกว่าหน้าแบงค์ไปไกลแล้วนะฮะ ดีกว่าเราจะไม่สังเกตเลยแล้วเราก็ต้องใช้สอยไปในราคา20 บาทนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม อันนี้เอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้สังเกตดูได้รู้นะฮะ วันข้างหน้าเผื่อหากเพื่อนๆท่านผู้ชมพบเจอแบงค์แบบนี้เข้าไม่ว่าจะเป็นแบงค์ชนิดราคา20 บาท50 บาทแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พัน อาจมีออกมาปะปนนะฮะมีนะเพื่อนๆท่านผู้ชม เพราะแบงค์นี้นั้นมีผู้ นักสะสมผู้คนอื่นเนี่ยพบเจอแล้วนะฮะฉะนั้นแบงค์แบบนี้ให้สังเกตดูนะฮะเป็นแบงค์ตัวอย่าง แบงค์ตัวอย่างแต่มากไปกว่านั้นแบงค์ตัวอย่างเนี่ย จะเกิดขึ้นอยู่กับแบงค์ที่เป็นหมวด เลข0นะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมที่จริงรายละเอียดอาจมีมากไปกว่านี้นะฮะแต่ว่า ไม่อยากเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยต้องมาเสียเวลามากกว่านี้คลิปหน้า ค่อยว่ากันใหม่นะฮะวันนี้เวลาหมดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ